ทีนี้มาดู ตัวบอร์ดก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 14 กิโลนะครับ ตัวนี้ผมเช็คแล้วก็คือว่าปิดฝาแล้วทำงานต่อเองนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็ เรามาดู อุปกรณ์ก็คือตัวนี้จะเป็น reed switch ใช้ในการเช็คฝานะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ จะ จ้ำสาย control เนี่ยกับปุ่มสวิตช์ไหม นะครับ หรือว่าจะผ่าหลังนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้มันจะเป็นบอร์ด2หน้า มันจะผ่าหลังมันจะยากสักหน่อยหนึ่ง สำหรับผมเองนะผมจะเจาะคือขบสวิตช์ตัวนี้ออกเลยนะครับ สวิตช์ที่เราปิดนะครับ ตัวสตาร์ทเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมจะเว้นไว้คือผมจะเจาะหลังนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นรุ่นตัวนี้มันเป็นตัวเช็ค ก็ อาจจะ ของผมตัวนี้มันปิดฝากลับแล้วมันทำงานต่อ เพราะฉะนั้นสตาร์ทเนี่ยผมสามารถตัดออกก็ได้นะครับ ก็ ทีนี้ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ถ้าเราขบหัวสวิตช์แล้วเอาสายตัวนี้มาต่อเนี่ยมันจะ งานมันจะละเอียดนะครับ ต้องระวังสักนิดนึงนะครับ นี่มันจะเป็น2ชิ้นนะ ก็หลักๆชิ้นนี้เราก็แทบไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ ถ้าเป็นของพี่เนี่ยมันจะมีสายสีน้ำตาลนะอย่างเงี้ยจะเป็นสาย เช็คฝาพี่ตัดสายขั้ว reed switch ตัวนี้ตัดออกเส้นหนึ่งนะ สีน้ำตาลมันมี2เส้น พี่ก็เอามาเข้าเส้นหนึ่งแล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งคือตัดแล้วก็มันจะแบ่งออกเป็น2ได้เลยนะครับ คืออนุกรมไว้นะ ต่ออนุกรมนะครับ ก็สำหรับของผมรุ่นนี้ตัวนี้ผมจะไม่ติดตั้งตัว reed switch นะ โอเคนะครับ ถ้าเราจะเจาะก็ได้นะครับ ก็คือเล็งให้มันตรงตำแหน่งนะ แล้วก็เจาะแต่ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเจาะไปเกิดลึกเกินไปเนี่ยบางทีตัวนี้มันจะไปบาดรอยมันจะเสียเนาะ สำหรับของผมถนัดแบบนี้นะ ก็คือแล้วแต่พี่เองนะ คือถ้าเป็นช่าง นี่อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ ก็ผมก็จะขบสวิตช์ตัวนี้ออก ตอนขบนี้ระวังนะ มัน ถ้าคีมไม่คมเลยมันเท่ากับเป็นการถอนออกมานะครับ และทำให้ทีนี้มีปัญหานะครับ ส่วนสตาร์ทเนี่ยผมจะใช้เจาะหลังนะครับ เจาะหลังนี่มันดีตรงที่ว่าบางทีเครื่องซักผ้ามันฟ้อง UE นะ ลูกค้าเปิดฝาแล้วแต่งผ้าเนี่ยเขาก็มากดสตาร์ทได้ แต่ถ้าเราตัดไปเลยเนี่ยเท่ากับว่าต้องยกเลิกรอบนั้นไป ผมก็เลยตัวสตาร์ทเนี่ยผมจะเว้นไว้นะฮะ ตัวนี้ขบไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไอตัว ปุ่มของตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมี2เส้น เราก็เอา สายตัวนี้มันจะมาเป็นคู่นะ สีแดงเนี่ยเปิดนะฮะ เราก็คือจ้ำสมมุติว่า เนี่ยครับ ก็ถือ2เส้นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จ้ำที่ตัวสวิตช์อย่างนี้นะ ครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะว่าแต่ละเส้นเนี่ย control อะไร เรามาดูจากตัว